สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็น walker นะครับสามารถนั่งได้นะครับตัวนี้ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ มีการใช้งานลูกค้ากางออกมาได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวนั่ง ตัวนี้ จะมีผ้าใบนะครับจะมีคานรองนะครับให้เอาพลาสติกตัวนี้นะครับวางไว้บนคานแบบนี้ เวลาลูกค้าเดินเหนื่อยใช้เดินตัวนี้จะใช้ยกนะครับไม่สามารถโยกได้นะครับ ถ้าลูกค้าเหนื่อยลูกค้าก็นั่ง ได้เลย ตัวนี้ก็ปรับสูงต่ำนะครับเวลาปรับสูงต่ำลูกค้ามือกดปุ่มนะครับกดปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้เลยนะครับ เวลาต้องการพับเก็บนะครับลูกค้ายกตัวนี้ยกเบาะนั่งออกนะครับเอามาวางไว้ด้านหลังแบบนี้ แล้วก็บีบตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวบีบนะครับ บีบขึ้นทั้งสองข้างแล้วก็พับเก็บ แค่นั้นเองเวลากางลูกค้าก็ดึงออกแบบนี้ เวลาเก็บบีบ ครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-6581187 หรือ 089-4799822 นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ